Make benefit from games.
หนึ่งเดียวกับฉัน หนึ่งเดียว
Realm of Tales หลังจากที่แจ้และเจี๊ยบเดินหลงอยู่ในถ้ำพักใหญ่ เขาทั้งสองก็ค้นพบประตูมิติ ทว่าประตูมิติเกิดข้อผิดพลาด ทำให้แจ้และเจี๊ยบแยกทางกันออกไป
ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ แจ้
แต่การเดินทางของแจ้สำเร็จทำให้แจ้ได้พบกับสามศูนย์สามตามที่คนแก่คาดหมาย
สวัสดีครับคุณขอเรียกว่าเจ้านายได้ไหมอ่ากระผมมีนามว่าแจ้
และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ทั้งหมด
แจ้แบ้นะ
ที่ทำให้แจ้
อ่าอ่า
ได้รู้จักสามศูนย์สาม
ไม่ทราบว่าประอ่าไปไปไปไหนกันครับ
และขึ้นเรือลำเดียวกับสามศูนย์สามนั่นเอง
อ๋อไปทริปนี้นี่เอง เจ้านายนั่นแหละผิดเองนั่นแหละเจ้านายอยากมาที่นี่เอง
แจ้ไม่
นี่มันเรื่องของเราระหว่างเราสองคน นายมาที่นี่เอง นายบอกแล้วว่านายอยากมาทริป
เจ้านายนั่นแหละอยากมาทริปนายเจ้านายขึ้นเรือผิดเรือเลยล่มเราก็เลยติดเกาะกันสอง
แจ้เขาต้องกุมความลับทั้งหมดและภารกิจที่สำคัญ นั่นคือการชี้ทางให้สามศูนย์สามไปในทางที่ดี
ไปเล่นนะเจ้านาย
ฮะ มีอะไร
ผมเห็นอะไรไม่รู้
เฮ้ยโอ้โห หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นแจ้รู้ตัวว่าตัวเองเป็นเป้าหมายของฮีโร่บรายเพราะเขารู้แล้วว่าแจ้มาขัดขวางภารกิจของเขา
ทำไมแกต้องมาขัดขวางฉันด้วย
บ้า
เกือบแล้ว
จริงๆเลยนะเนี่ย
อีกนิดเดียวเท่านั้น
เจ้านาย
ก็จะสำเร็จแล้ว
เจ้านายอย่าไปฟังมันนะ
เพราะอะไรกัน
ฮีโร่บายมันไม่ดี
ได้
จัดการมันนะ
อยากรู้ใช่ไหม
ฮีโร่บายมันไม่ดีเจ้านาย
ฉันจะเล่าให้แกฟัง
ภารกิจของแจ้ได้หยุดลง เมื่อเขารู้ตัวว่า มันสายเกินไปแล้ว
มันจบแล้ว หยุดซะเถอะ พวกแกไม่เข้าใจจุดประสงค์ของฉันหรือยังไง
แกมันปีศาจฮีโร่บาย แกมันปีศาจความโลภของแกสกายกิดเป็นอะไรไหม
เฮ้ย
อยู่เฉยๆไว้ เดี๋ยวตรงนี้ฉันจัดการต่อเอง คุณลุงไม่เป็นไรนะครับเออไม่เป็นไร
เปล่าประโยชน์
มา ฉันอุตส่าห์ตามหาน็อตแต่มาเจอแกแกตลอดเลย
แกไม่เข็ดใช่ไหม
ใครจะไปยอมเล่าเอ้ยนี่นะ
ฉันไม่เข็ดหยุดทำร้ายเพื่อนฉันไอ้บ้าเฮ้ยนี่ทำร้ายฉันแทน ทำร้ายฉันแทนสกายกริดอยู่เฉยๆบ้าเอ้ยสกายกริด
ใครจะไปยอมเล่า ใครจะไปยอม
โถ่
เปล่าประโยชน์นะ
แก
บ้านะ
มานี่
ถอยไป
แกต้องเป็น
สกายกริดสกายกริดอย่า ฉันจัดการเองสกายกริดฉันบอกว่าอย่ายังไงเล่า
มาหาฉัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่า โอ้ยสกายกริด ไม่ไม่สกายกริดอย่า ไม่สกายกริด
เปล่าประโยชน์
อ๋อ เออ
ยังไงแกก็ต้องเป็นของฉัน
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว เนี่ย ไม่
เฮ้ย
ไม่นะ
เปล่าประโยชน์นะ
เฮ้ยไม่ได้การแล้ว เฮ้ย ฮีโร่บาย ฉันจะจัดการแกเองเฮ้ย นี่นะเฮ้ย เฮ้ย นี่เอ้ยไม่ออกเอ้ยไม่ออกเอ้ย นี่ออกแล้วเอ้ย
แกเองนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยหนีก่อน
ที่ยังรอดอยู่เจ้าโคลนนิ่ง
เฮ้ย หนึ่งลูก ออกจากร่างของ
เปล่าประโยชน์
สามศูนย์สามซะเฮ้ย
ไม่ออกหรอกนะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่เอ้ยหลบหลังช้างก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
คิดว่าจะหลบพ้นละ
นี่เนี่ย ไม่โดนใช่ไหมโดนหนึ่งที เต็มเต็มเขานี้ ช้างจ๋าช่วยช่วยพ่อด้วยลูกช้างช้างอะดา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 โอ้ยช้างไม่ช่วยเลยเอ้ยเอ้ยอย่าเข้ามาเฮ้ยอย่าเข้ามาเอ้ยอย่าอย่า
ไม่ช่วยอะไร
ออกจากร่างซะ ออกจากร่างจากสามอ้อยอ๋อนี่นะ นี่นะ นี่ ฉันบอกให้แกออกจากร่าง
ไม่ออก
เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโดดโดดออกจากร่าง ออกจากร่างจากสามศูนย์สามออกจากร่างซะเจ้าฮีโร่ไบ เฮ้ยอ้อยอ้อยอ้อย อ้อยอ้อยโอ้ยบินเลย เฮ้ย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  อืมไม่โดนเว้ยลูกนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมาเฮ้ยเนี่ยอ้อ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 ยกินก่อนกินก่อนเดี๋ยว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 พักครึ่งเฮ้ยเฮ้ยขอเบรกเอ้ยเบรกไม่มีเฮ้ยเฮ้ยเจ้าฮีโร่ไบ ออกจากร่างจากสามศูนย์สามเดี๋ยวนี้นะ
ตายซะเถอะเจ้าโคลนนิ่ง
ไม่ออกใช่ไหม
ไม่ออกง่ายๆหรอกนะ
ไม่ออกใช่ไหมอ้อยอ้อยอีกแล้วเฮ้ยไม่ออกใช่ไหม เฮ้ย ออกนี่ไม่ออกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโหตามมาไม่เลิกเลยอะไม่ออกใช่ไหมโอ้ยวืด
หมดเว้ย
ไม่ออกใช่ไหมเดี๋ยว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 
เปล่าประโยชน์นะเจ้าโคลนนิ่ง
เฮ้ย ได้ ได้
เปล่าประโยชน์
ถ้าแกไม่ออกแล้วก็ ถ้าแกไม่ออก
แกจะทำอะไรฉัน
ถ้าแกไม่ออกฉันจะทำให้แกออกเองด้วยวิธีนี้ ออกซะ ออกจากร่าง สามศูนย์สาม เอ็นเดอร์รักก็ได้ยินไหมฉันขอแลกวิญญาณ
คนแก่ได้เสียสละวิญญาณของตัวเองเพื่อทำให้สามศูนย์สามถูกปลดปล่อย
แลกด้วยวิญญาณของฉันเอง
กลับกลายเป็นว่า วิญญาณของเขาเป็นวิญญาณเดียวกับฮีโร่บลาย ทำให้วิญญาณนั้นล่องลอยขึ้นไปบนอากาศ และหายสาบสูญไป
ลุง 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 ลุงครับ ลุงผมขอโทษครับลุงผมไม่รู้ตัวเลยว่าผมทำอะไรลงไป
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
ลุง ผมขอโทษครับลุง
เธอทำดีที่สุดแล้วสามศูนย์สาม
ครับ
และอีกอย่าง มีบางสิ่งที่เธอควรรู้
ครับผม
แจเขาคงจะดีใจกับสิ่งที่เธอทำมากรู้ไหม
แจ้แจ้เหรอครับ
ฉันเป็นคนส่งแจ้ไปหาเธอ ช่วยเธอ ช่วยเธอมาตลอด
เออ
แจ้เขาคงจะดีใจ
ลุง ลุงครับ แจ้เขายังไม่ตายนะครับลุง แจ้เขายังอยู่กับผม ช่วยผมมาตลอด
ไม่
ทุกๆอย่างที่เราช่วยกันมา
ไม่
ลุงครับ ลุงอย่ามาพูดแบบนี้ แจ้เขายังอยู่กับผมลุง แจ้เขายังคงอยู่แถวนี้ ลุงได้ยินผมไหม แจ้เขายังคงอยู่แถวนี้
ฟังนะไอ้หนูเออเออ
ลุง
แจ้เขาตายไปนานแล้ว
ไม่
เขาตายตั้งแต่ไปช่วยเธอ
แจ้เขายังมีชีวิตอยู่
งั้นลองหลับตา แล้วนึกดูดีๆสิ
หลับหลับหลับตา
หลับตาแล้วนึกดูดีๆ
ตา
เจ้านายผมจะอยู่กับเจ้านาย
แจ้
ระวัง
แจ้
เจ้านาย
แจ้ฉันอยู่นี่แจ้
ระวังข้างหลังเจ้านาย
ที่ผ่านมาทั้งหมด เธอสู้ด้วยตัวของเธอเอง มันเป็นพลังของเธอเอง แจ้เขาคงจะดีใจ ที่มีเจ้านายคนเก่ง อย่างเธอ นะ สามศูนย์สาม ฉันฝากด้วยแล้วกันนะ
ในที่สุด วิญญาณโคลนนิ่งของฮีโร่บราย ค่อยๆจางหายไป จางหายไปอย่างช้าๆ ด้วยความโกรธแค้นและเสียใจ
เอนเดอร์
สามศูนย์สาม ตะโกนเรียกชื่อ Ender Dragon อย่างดัง เพื่อเรียกเขามา จัดการ
ฉันมานี่แล้วเอนเดอร์ มาจัดการแก
<laughs> ไม่มีประโยชน์หรอก
มันต้องมีสิ ทำไมแกต้องทำแบบนี้ด้วยเพื่ออะไรกัน
ครองโลกยังไงล่ะ ครองโลก
เฮ้ย ทำไม ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย
ทำไมล่ะ มนุษย์มีแต่ความโลภ แกโลภเอง มันถึงเป็นแบบนี้
อุ้ย แกพูดมันได้ยังไง ถ้าจะแก้แค้น กับสิ่งที่แกทำ
ฮะ คิดเหรอ ว่าคนอย่างแกจะทำอะไรฉันได้
ไม่ลองไม่รู้ แกบังอาจ ทำร้าย ความรู้สึกของฉัน แกไม่รู้หรอกว่าการที่โดนโคลนนิ่ง แล้วมีความรู้สึกอย่างนี้มันเป็นยังไง
แล้วมันเป็นยังไงล่ะ รู้สึกดีใช่ไหม
ดีตรงไหนแล้วมันทุกข์ตั้งหากแล้วปะโถเอ้ยสู้สิ
สู้ไปก็เปล่าประโยชน์
สู้ฉัน สู้ฉันสิ ฉันบอกให้สู้ฉันยังไงเล่า
เจ้ามนุษย์โง่เขลา
สู้แล้ว มา
<laughs> ยังไงแกก็ทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้ว
ขอโทษด้วย ฉันทำได้
ไม่ แกเป็นใคร แกมันก็แค่คนธรรมดา
ขอโทษ ฉันไม่ใช่คนธรรมดา เรียกฉันว่า
สามศูนย์สาม
และนี่ก็เป็นจุดกำเนิดของ สามศูนย์สาม ผู้ฆ่าฮีโร่บราย และจัดการ Ender Dragon
แล้ววิญญาณของฮีโร่บลายล่ะครับป้าป๋า
บางก็ว่าหายสาบสูญ บางก็ว่า
ยังอยู่
ขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะฮะที่ติดตาม Minecraft Realm of Tales นะครับ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะที่ part นี้สั้นมากๆเลยทีเดียว คือที่จริงอยากให้ สามสิบ นาที แต่คุณผู้ชมครับ มันใช้เวลานานมาก แล้วก็อย่างที่บอกคือตอนเนี้ยที่ผมถ่ายอยู่เนี้ยเราเพิ่งเสร็จเนี่ยตอนตีหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็จะให้ <laughs> อยากให้คุณผู้ชมได้รับชมตอนจบ แล้วก็เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ คือว่าจะมีซีซั่นสองแน่นอนนะฮะ แล้วก็ตอนสุดท้ายก็บอกอยู่แล้วว่า คือไม่ใช่แค่โลกแค่ Minecraft อย่างเดียว แล้วก็จะเป็นโลกที่ผมต้องแสดงแบบว่าต้องนะก็รอดูกันต่อไป แล้วก็ภาคสองจะออกมาตอนไหน ซีซั่นสองจะออกมาตอนไหนก็โปรดติดตามก็ฝากซีรีส์ Minecraft คือผมไม่อยากให้มองแค่เป็นแค่ Minecraft อยากให้เป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ คุณผู้ชมชอบนะฮะคือคือความใฝ่ฝันอยากให้เป็นการ์ตูนที่แบบว่าเฮ้ยต้องติดตาตึงตราตึงใจไปเลยนะครับ แล้วก็ใครที่น้อยใจเรื่องแจ้อะไรยังไง ผมยังไม่ spoil แล้วกัน รอติดตามซีซั่นสอง ทุกอย่างเจี๊ยบเอยอะไรเอยทุกอย่างที่คุณผู้ชมไอ้นี่อยู่ แล้วก็ได้ทิ้งปริศนาไว้สามแผ่นที่หายไป ผมจะอาจจะในอนาคตอาจจะลงตีพิมพ์เป็นหนังสือ ยังไงก็ติดตามกันด้วย ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะฮะที่ติดตามกันมาตั้งแต่ part แรกจน part ที่สามสิบนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับ แล้วก็ถ้าไม่เรียนในสิ่งใดก็ไม่รู้ ถ้าไม่ดูในสิ่งใดก็ไม่เห็น ถ้าไม่ทำกรรมใดก็ไม่เป็น ถ้าเว้นช่วงไม่ได้ก็ไม่ดี วันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ซีซั่นหน้า <laughs>